อืม มีไข่ จะกินอะไรดีนะ อืม ทอดไข่ดีกว่า อืม เออจะกินไข่ดาวหรือว่าไข่เจียวดีนะ อืม ไข่ดาวดีกว่า หรือว่าจะไข่เจียวดี ไม่ไข่ดาว ไข่เจียว นี่คือไข่เจียวดาว